มาวัดก็มีกับข้าวกับน้ำมาเด้อพี่น้อง นี่เห็นไหม ใช้น้องมาเมื่อกี้ มาเร็ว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  มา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  มามากินอยู่นี่เสร็จแล้ว เร็วเร็วเร็ว จะได้เจ้าของพุ่น มากินกันแล้ว มามากินอยู่นี่ เนี่ยละละเทไว้อยู่นี่นะ มามา ไอ้เหี้ย เออพญานเฮาพี่น้องเอ้ยเอา ตัวมีหมา มีแมวกินเออไป กินนะมากินนะ มาวัดก็มีอาหารมาแล้วค่ะพี่น้อง เออเพิ่นก็หิวคือเฮาค่ะทุกคน เฮาอยากอิ่มเพิ่นก็อยากอิ่มคือกันนะคะ แน่มากินแล้วกินเลยกินเลย พุ่นน่ะ เพิ่นบ่กล้าแล้วย่างนี้ก่อน มาย่านข่อย โอ้ลีลาดีขนาดเลย ครึ่งกิโลพุ่นนะบ่ได้แม่นน้อยๆนะคะแต่ว่าเพิ่นหิวนะคะทุกคน ก็ต้องหาแนวกินนะคะ แล้วก็กินอยู่นี่นะ มามา มาลูกกินอยู่นี่นะมา เมื่อกี้ย่านนะเมื่อกี้นะได้ โอ้โอ้ กินกินกิน กินนี่อ่ะ กินเด้อ เป็นกิโล นี่เราไปกินเมื่อกี้เพิ่นกินไปถ้วยใหญ่แล้ว กินเพิ่นกินดิ กิน เพิ่นกินไปสุดหนึ่งเลยนะคะเมื่อกี้ กินไปกระป๋องนี่กระป๋องหนึ่งแล้วค่ะเมื่อกี้ เออ กินกระป๋องหนึ่งแล้วนี่กระป๋องที่สองนี่ ซื้อให้เพิ่นกินเด้อบาดนี้เจ้า มันแอวเด้ <laughs> มันแอวเด้ ไปแล้วบัดนี้เมื่อแล้วนะคะเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ บอกว่าได้ มาเรื่อยเด้อไปแพ็ค จ้า แม่เพิ่นอิ่มแล้ว ก่อนมานั่นเดี๋ยวเพิ่นก็มากินใหม่ เมื่อนะเด้อค่ะพี่น้องกัน กลับทางใดดีเนาะพี่น้อง ทางไหนก็เปลี่ยว เป็นหยังดอก
ไปเลาะหมู่บ้านโนนรุ่งเรืองก่อนกลับนะคะทุกคน ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ มื้อนี้สิไปทางหมู่บ้านโนนรุ่งเรืองนะคะ ตำบลพุทธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ สิเข้าไปเบิ่งหมู่บ้านโนนรุ่งเรืองว่าเพิ่นเป็นจั่งใดนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็มีโอกาสได้มาซอยงานวัดนะคะ มาเบิ่งเขามุงหลังคาวัดนะคะ วัดแห่งนี้แต่ก่อนกะร้างลาประมาณ 3 ปีกว่าๆ นะคะ เนื่องจากว่าเจ้าอาวาสรูปเดิมแต่ก่อนเพิ่นมรณภาพนะคะ วัดก็เลยร้างไปประมาณ 3 ปีค่ะ หรือว่า 3 ปีกว่าๆ นะคะ หลังจากนั้นก็มีขโมยขโจรมางัดเอาหลังคาวัดเกือบเบิดนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือว่ามีพระสงฆ์รูปใหม่มานะคะ เพิ่นกะสิมาบูรณะวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะคะ เพิ่นบอกอยากซ่อมแซมก่อนค่ะหลังคานะคะ อยู่ได้หรือว่าอยู่บ่ได้เพิ่นกะสิเฮ็ดก่อนนะคะ ระยะทางจากสำนักสงฆ์ถึงหมู่บ้านก็ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆ นะคะ หมู่บ้านโนนรุ่งเรืองนี่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ถนนจากสกลนครสู่นครพนมนะคะ
พี่น้อง เพิ่นบ่อยู่ค่ะ โอ้ เป็นป๊าดพี่น้อง อ๋อ บ่อยู่สองหลังพุ่นนะบ่มีคนอยู่นะคะ อ๋อทางนี้มีคนอยู่บ่อ๋อ นี่ก็บ่มีนะคะ หาถามผู้ใดดีเนาะค่ะพี่น้อง อ๋อโถ ยาย โอ้เด็กน้อยอยู่ พี่น้องเอ้ย มีเด็กน้อยอยู่ผู้หนึ่งนะคะ มีน้องหมาอยู่บ่แถวนี้ค่ะ มีใครอยู่บ้างไหมคะ คอยสิถามผู้ใดดีละบาด โอ้ เฮือนแถวนี้บ่มีคนอยู่เลยบ่ลูก เพิ่นไปใส่เบิดครับ บ่ สามสี่หลังข้างหน้าพุ่นนะ บ่มีเลยเนาะ
ไม่มีคน
เพิ่นบ่ได้อยู่โดนแล้วบ่ลูก
แม่เขาไม่ได้อยู่โดนแล้ว
อ๋อค่ะ โอ้อันนี้สวนหนูบ่ครับ
สวนอะไร
อ๋อสวนนี้เฮ็ดเองบ่ลูก
สลีบ่
แม่น
บ่แม่น
อ๋อของผู้อื่นเขา
สวนเงิน
อ๋อครับ เออ เพิ่นบ่ได้อยู่โดนแล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่
ใคร
อันแถวพุ่นข้างหน้าพุ่นแหม
เออเพิ่นไปโดนแล้ว
บ่แต่ว่าบ่ฮู้ไปไส เออเพิ่นอาจสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยนะคะ โอ้ห่านแตง หมักซีรี นี่เด้มีคนอยู่ไหม มีน้องมาไหมนะ อ๋อ มีน้องหมาไหมนี่ บ่เห็นเลย มีใครอยู่ไหม น้องหมากับบ่มีค่ะ ทางนี้เด้ โอ้บ่เห็น พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ามาดามบ่ถามเด้อละเทื่อก็บ่ฮู้อีหลีเพราะเขาบ่เห็นเนาะ จักสิถามไผบางเทื่อก็ได้ถามไผเขาก็บ่ฮู้คือกันนะคะ โอ้เฮือนหลังนี้มีคนอยู่บ่มีอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนนะคะ แม่นบ่คะ น้องมงน้องหมามีอยู่บ่ บ่เห็นค่ะทุกคน ทางนี้เด้ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะคะ น้องวัวน้องควายอยู่บ้านบ่ยายอยู่บ้านหนึ่งคนนะคะ โอ้มีคนอยู่ไหมนะ มีนะคะ มีน้องหมาไหมไม่มีอ่ะ มีผู้ชายอยู่หนึ่งคน ไปใส่เด้ทางนี้ก็ได้ ล็อกประตูห้องไว้อยู่ ล็อกประตูบ้านเรียบร้อยนะคะ วันนี้บ่มีขนมแจกเด็กน้อยนะคะ ทุกคนมานี่ มีแต่เหลือแค่อาหารน้องหมานะคะ สวัสดีค่ะยาย ไปใส่เบิด นี่นะ เฮ็ดหยังได้อีหล่าเอ้ย ส่วนบ้านหลังนี้ก็คือว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นานแล้วค่ะ มายามใดก็คือว่าเฮือนเพิ่นก็ยังตั้งแต่งานอย่างสวยคือเก่านะคะ อันนี้คือบ้านโนนรุ่งเรืองนะคะ หมู่ที่ 14 ตำบลโพธิพิสารอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนครนะคะ ขนาดประมาณ 200 เมตรก็สิเป็นวัด สามยอดลำธารนะคะ แต่มื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้เข้าวัดเนาะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้อย่างสวยเลยนะคะ นานแล้วบ่เห็นผู้คนเพิ่นอยู่นะคะ ข้างหลังผุพังไปเบิดแล้วนะคะ เป็นบ่ออย่างเด้นี่ค่ะ ส่งของเคอรี่นะคะ สวัสดีค่ะลูก พาไปเลาะค่ะพี่น้อง เลาะเบิ่งวัดเขาแล้วก็สิพาเลาะหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นร้านค้านะคะ ขาย อาหารสดอาหารแห้งหรือว่าขนมข้าวต้มทั่วไปนะคะ ตอนนี้เพิ่น ย้ายไปแล้วหรือจะใดค่ะบ่เห็นเลยนะคะ อ๋อเจอกันอีกแล้ว จ้าบ่ละเมื่อแล้วค่ะเลาะเบิ่งหมู่บ้านก่อน นี่ก็คือวัด บ้านโนนรุ่งเรืองนะคะ วัดสามยอดลำธารนะคะ ยังไม่เคยเข้าวัดบ้านนี้เลยนะคะ เมื่อหลังก้อนนะคะ ทุกคน ยังบ่เห็นน้องหมาเลยตอนนี้ อยากเอาอันอาหารให้น้องหมาค่ะ เออ พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา นี่ละเด้อ ชีวิตชนบทบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้รั้วเฮ็ดอย่างดีเลยนะคะ ทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดนะคะทุกคน บางทีมาดามเนี่ย เมืองโพธิ์เนี่ยเว้าลาวตกไทยก็ขออภัยหลายๆ นะคะ อันนี้รอบบ้านเลยนะคะ บ้านโนนรุ่งเรืองนี่เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวถามลุงก่อน คุณลุง อันบ้านโนนรุ่งเรืองนี่มีจักหลังคาเรือนคะ เดี๋ยวปิด จักหลังคาเรือนนะคะ
100 ปลาย
100 ปลายบ่ แต่ว่าเฮารวมข้างนอกนำแม่นบ่คะ
รวมข้างนอกนำ
โอ้ ข้างนอกเลย แต่ภายในหมู่บ้านนี่ก็บ่ฮอดเนาะ
ภายในหมู่บ้านประมาณ 80
80 หลังคานะคะ โอ้ ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ สรุปมึง ร้านค้าชุมชนนะคะ ต้น แต่ว่าก็บ่มีการขายอีกแล้วนะคะ ร้านค้าชุมชนนะคะ โครงการประชารัฐนะคะ หยอดน้ำมันค่ะ ก็คือบ่มีน้ำมันให้หยอดแล้วนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน ศาลาประชาคมสาธารณประโยชน์ ตำบลโพธิพิสาร อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ พระเพิ่นมีจักรูป สองรูปนะคะเนาะ
รูปหนึ่งสองรูปครับ
โอ้ สองรูปเนาะค่ะ โอ้ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ